ทำไมแทรมโพลีนของ Smart Play Only ราคากระโดดไปไกลกว่าที่อื่นเยอะคะ เพราะว่ามันเป็นแทรมโพลีนที่ใช้แล้วเห็นผลลัพธ์จริง ๆ ค่ะ แทรมเป็นเจ้าของบริษัทเองอยู่ในวงการมา สิบสอง ปี แล้วก็ใช้แทรมโพลีนต่อเนื่อง ตอนนี้ก็คือได้รับผลลัพธ์ที่แท้จริงเลยอายุจะ ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ แทมเองอ่ะออกแบบแทรมโพลีนเองเลย เพราะว่าอยากได้แทรมโพลีนที่เล่นแล้วสนุกที่สุด เล่นง่ายที่สุด แล้วก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะ แทมก็เลยว่าจ้างวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญทางแทรมโพลีนที่นิวซีแลนด์เนี่ยแหละค่ะ ช่วยกันออกแบบทั้งหมด แล้วก็เลือกวัสดุจากหลายประเทศเอามาผลิตเป็นแทรมโพลีนของ Smart Play Only ที่บริษัทเนี่ยมีกว่า สามสิบ แบบเลยนะคะ เรามีรุ่น Spring Free ซึ่งเป็นของนิวซีแลนด์โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วน แล้วออกกำลังกายหนัก ๆ ได้เนี่ยเลือกไปเลยค่ะ รุ่น Super Bounce Spring นะคะ ห้าสิบ นิ้วกับ ห้าสิบห้า นิ้ว คนที่ไม่ชอบออกแรงเยอะหรือขี้เกียจออกกำลังกายแต่ก็ยังอยากดูดีได้ แนะนำเป็นรุ่น Super Bungee ยางยืดทั้ง สี่ แบบเลยนะคะ หรือผู้สูงอายุที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่น แล้วก็ปวดข้อเข่าต่างๆ เลือกรุ่น Super Bungee สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ช่วยทรงตัวได้ดีมาก และล่าสุดแถมภูมิใจนำเสนอรุ่นใต้น้ำค่ะ Aqua Trampoline ทำจาก Stainless Steel ทั้งตัวเกรดเยอรมัน เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆ ปวดข้อเข่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง เพียงหาสระว่ายน้ำให้เจอนำแทรมโพลีนของเราไป เดิน วิ่ง ใช้แรงน้ำช่วย รับรองค่ะ ข้อเข่าคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ มีคุณภาพชีวิตไปอีกนานแสนนาน